สวัสดีครับวันนี้ช่อง Stop Bike ยังมีเรื่องราวของทางฝุ่นมาให้ดูกันอีกครับ คันนี้ตัว Klx หนึ่งร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
เดิมๆเป็นหัวฉีด แต่ตอนนี้มันถูกแปลงเป็น เอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับ เดิมๆเป็นคาบูนะครับ แต่ตอนนี้มันแปลงเป็นหัวฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วคนที่ทำงานนี้ขึ้นมาก็นี่ครับข้าวฟ่างครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ พี ไอ Tech นะครับข้าวฟ่างครับคันนี้มันเป็นยังไงบ้างจากคาบูมันเป็นหัวฉีดอะยากไหม
ถามว่ายากไหม ถ้าผมไม่อยาก
ไม่ เดี๋ยวบอกก่อนว่าอันเนี้ยเป็นงานงานแก้ไข
การแก้ครับ
งานแก้ไขนะครับ
ครับ
เพราะว่า ต้องมาเซตใหม่
ใช่มาไล่ใหม่
ไล่ใหม่เกือบทั้งหมดเลย
ครับ ครับผม
นะครับ จนมาถึงระบบจ่ายน้ำมันที่เป็นหัวฉีด
ใช่ครับ
อันนี้ใช้หัวฉีดอะไรมาใส่ทดแทนครับ
อันนี้ผมยกเรือนของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบใส่ครับ
ร้อยห้าสิบใส่ครับแล้วมันต้องแปลงเยอะไหมครับอย่างนี้
ครับผม อืมแปลงแปลงแค่แป้น ไอ้ตรงคอลิดครับ
อ๋อแปลงแป้นคอลีดนะครับ
ใช่ครับ
โอ้มันอยู่มันอยู่ลึกมันอยู่ลึก
เดี๋ยวทำให้ดู
อ๋อมีมีของมีของให้ดูครับ
อันนี้คาบู
นี่ของเดิมโอ้มีของเดิมอยู่
นี่
อันนี้คันนี้ยกมาจากที่ไหนครับ
นี่ อ่าแปดริ้วครับ
แปดริ้วโอ้
อ่าอันนี้เป็นรถเลดี้ผู้หญิงขี่
เอาผู้หญิงขี่
ใช่อ่าหนูนา
หนูนาครับอืม
ครับ อันนี้อันเดิมคอลีเดิมแค่นี้
โอ้แค่นี้
ครับกระจริงเดียว
มันเล็กยังอ่ะ เออ
<laughs> ครับเพราะมันใส่เข้านี่
เล็กอ่ะ แค่นี้เองก็คือเราแปลงตัวนี้
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อืมประมาณนี้
เอาอะไรมาใส่ครับหรือว่าต้องสร้างสร้าง
อ่ะสร้างตัวนี้หน้าแปลนใหม่ครับ
ขึ้นใหม่ ก็คือไปให้ลงกลึง
อ่ามันมีโซนเชียงใหม่เขาขายอยู่แล้วพวกพี่ใหญ่ใหญ่กลุ่มกลุ่มเขาขายอยู่แล้ว
ทำขึ้นใหม่ อ๋อ อ๋อครับผม
ครับเพราะว่าฝั่งนู้นรถรุ่นนี้เยอะ
ทำไมเขาถึงมาแปลงเป็นหัวฉีดอ่ะหรือว่าต้องการที่มันกำลังที่มันดีกว่า
ดีกว่าเพราะว่ามันสั่งได้ทุกรอบทุกย่านที่เราต้องการจะใช้
อืม
ครับ
อืมอืมเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าหัวฉีดนี่เซ็ตง่ายง่ายกว่านะ
หัวฉีดหมดแล้ว ครับตอบสนองดีกว่า บางทีล้มล้มไปก็ไม่ดับ
อืม ล้มในน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าล้มบนบกอ่ะบนบก
บนบกเลย
ใช่ก็ไม่ดับ
ในน้ำและให้น้ำอ่ะก็ได้พอได้อยู่
ถ้าในน้ำก็อย่าอย่าให้เข้ากองแล้วกัน
เออเพราะว่าเพราะว่ารถสไตล์เนี้ยเป็นแข่งมันก็มีโดนน้ำโดนอะไรนะมีน้ำมีโคลนมีอะไรพวกนี้นะครับ
<laughs> ไว้ครับ ใช่มีน้ำมีอะไรครับ ครับ เพราะว่าคาบูถ้ามันล้มปุ๊บอ่า คาบูก็เอียงแหละท่วมแหละ
เอียงเลยเรียบร้อยเลยท่วมเลยน้ำมันท่วม
ครับแต่ตัวเนี้ยมันยังไปได้ครับ
อืม
นั่นแหละ
ลูกมันต้องเปลี่ยนเอาใหม่ไหมหรือว่าที่บอกที่บอกงานแก้ไขเนี่ยครับ
อ่า อ่า เปลี่ยนแค่ทำเบาใหม่ไอปาดหัวลูกเบาใหม่เปลี่ยนลูกใหม่
อ๋อครับ
เหมือนเราฟิตในให้ให้เขาครับ
อืมนอกนั้นนอกนั้นก็เราก็ยกเซตของตัวหัวฉีดของ
ใช่
ซี บีอาร์
ใช่ใช่ครับตัวนี้ยัง
หนึ่งร้อยห้าสิบมาใส่เพราะว่าเครื่องนี้มันเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ
ใช่เป็นคาบูอยู่อ่าสายไฟเดิมก็ยังอยู่ พวกสตาร์ทพวกอะไรยังอยู่ครับเอาแค่ชุดสายไฟ เอ พี ไอ ดังได้เลย
อ๋อเหรอแค่นั้นเอง
ครับ ครับแล้วก็ที่
อันนี้ชุดชุดสายไฟเนี่ยของเดิมหมดเลยทั้ง
อ่าชุดชุด
ทั้งระบบไหม
ใช่ครับอ่าระบบเดิมยังอยู่แล้วก็วางชุดสายไฟของ
ครับ
เอ พี ไอ ไป
ครับ
ของชุดหัวฉีดไป
แล้วตัวจานฟงจานไฟมันนี่
ก็ เนี่ยครับก็ต้องสร้างเป็นหัวฉีดหมดเลย ครับ
อ๋อ
ถ้าของเดิมแถบมันยาว
ครับ
แล้วก็หัวฉีดเราทำเป็นแถบได้เลย
อื
ครับ
มอันนี้ของเดิม
อ่าไม่ไม่อันนี้ของหัวฉีดครับของรุ่นนี้แหละแต่ว่าผมมีสองตัว
อันนี้ของใหม่ของมันเลยนะครับ
ครับทำให้ดู
อ๋อมีสองตัวครับ
นี่ผมทำอย่างนี้หมดเลย
ครับ
ครับ
อ๋อ
ซึ่งมัน
อ๋อต้องต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยแน่นอนด้วยอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ซึ่งตัวเนี้ยกล่อง เอ พี ไอ เนี่ยมันมีสองแบบแบบจะเปลี่ยนจานไฟ ใส่จานไฟเดิมก็ได้
มันใส่ได้เหรอ
ได้เป็นชุด conversion conversion kit
เหรอ
ครับ อืม
อ๋อเขาเปลี่ยนแค่ชุดจานไฟตัวนี้เข้าไปชุดใหม่
ใช่ อืม ครับก็ทำถังใหม่แต่ก่อนถัง
ถัง อันนี้ถังถังถังเดิม
ถังถังกระบู ถังเดิมครับเป็นกระบู
เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนถังใหม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับต้องใส่ปั๊มติ๊กใหม่อันนี้ใส่โอ้โหเป็นถังถังเนียมเลยนะ
ใช่เพราะว่าใส่ปั๊มติ๊กอยู่แล้วครับ อืม ครับ อืม
อ๋อแล้วต้องเปลี่ยนอะไรไหมครับถ้าเปลี่ยนเป็นระบบหัวฉีดแล้ว
ก็ใส่มีแค่ลิ้น ถังกล่องเปลี่ยนแค่นี้ครับคอยคอยหัวฉีด
คอยหัวฉีดนะครับแล้วเอ่อตัวลิ้นเนี่ยเราคว้านเพิ่มไหมตัวนี้
ใช่ครับ อันนี้ผมใส่สามสองไป
สามสองนะครับ
จากจาก
ตัวหัวฉีดนี่เดิมเลยไหมเดิมของ ซีบีอาร์
เดิมของซี
เลยไหม
บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
อ๋อมันพอใช่ไหมครับจ่ายน้ำมันพอ
พอครับเพราะว่าตัวเนี้ยเขา ใส่พวกน้ำมันธรรมดาเก้าหนึ่งเก้าห้าบางทีเขาขี่ขึ้นเขาน้ำมันหมดเงี้ย
อืมอ๋อมันต้อง
ไปเจอชาวบ้านครับเจอแก๊สบ้าน
อ๋อใช่ใช่มันต้องมันต้องใช้น้ำมันธรรมดา
ครับ ธรรมดาครับ อันนี้ยังไม่เก็บ เอาคร่าวๆก่อน
อันนี้ต้องบอกใช่
เราเอาติดวันนี้เลย
อันนี้เขาเขาเพิ่งทำเสร็จนะครับ
ติดเครื่องครั้งแรกอะนะครับ
ติดเครื่อง
ครับ
บอกว่า เขาฟังบอกกว่าจะติดได้โอ้โห
<laughs>
หากันระเบิดระเบ้อเลยนะครับแล้วก็เพิ่งติดมาให้ดูเมื่อสักครู่นี้แหละครับที่
เรา
เอามาให้ชมกันระบบภายนอกของเดิมก็อย่างที่เขาฟังบอกไปแล้วก็เปลี่ยนแค่ชุดจานไฟนั่นเองนะครับจานไฟจะเล่นของเดิมก็ได้
ครับ
นะครับโอ้โหจานไฟเล่นของเดิมได้ด้วยเหรอมันต้องเปลี่ยนด้วย
ได้ได้ครับมันมีชุดหนึ่งครับ เป็นของ เอ พี ไอ แหละชุด conversion kit ครับเอาแถบเดิมอะไรเดิมหมดทุกอย่างครับ
อืม
ไอชุดนั้นจะขายดีที่มาเลย
เอาเหรอ
เขาไปใส่พวกสปาร์ค
เอาเหรอครับไปใส่สปาร์ค
ครับ สปาร์คเขาแค่เขาก็แค่ทำถังใส่อย่างเดียวแค่นั้นแหละ ครับต่างประเทศเขาใช้อย่างนั้น
อืม อืมเอาละครับคันนี้
ครับ อันนี้ก็อ่าแปดจุดเก้า ทั่วไปลูกค้าเขาเรียกร้องแปดจุดเก้า
เอาเหรอครับ
ตามจริงผมจะใส่เก้าหนึ่งให้เขาแหละเนี่ย
อืม
เพราะว่าเก้าหนึ่งมันมีจูนโทรศัพท์ได้บลูทูธได้
อืม
แต่แต่ลูกค้าบอกว่าเน้นแปดเก้าแหละเพราะว่ารถเขาโมมาหน่อยอ่าหกหกชักห้าคันนี้
เหรอ อืม เอาหกหกชั้นห้าเหมือนกันเหรอครับ
ครับ
อ๋อลูกลูกทำอ๋อทำลูกทำเสื้อทำอะไรมาด้วย
ทำ ทำมาแล้ว ครับ
หกหกชักห้าเนี่ยอืมแน่นอนจริง
ถ้าเป็นสเปคคาบูผมว่าคอมันเล็กไปอ่ะ
จะไปขับอู
ใช่สตาร์ทแป๊บเดียวร้อนเลย
ใช่ครับขอดูฝั่งนี้นิดนึง
อืม
นี่
อืมขึ้นเรียน
อืม นี่ครับ เอาของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มาใส่ได้เลยหัวฉีดก็หัวฉีดเดิมของตัว ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ รถเขาทำมาแล้วเราแค่วางระบบหัวฉีดเข้าไป
อ๋อ แค่วางระบบหัวฉีดให้เขาใหม่
ครับ ครับ
เอาหน้า
ผมว่าน่าจะได้เปลี่ยนท่อใหม่แน่เลย
โอ้โห รถรถสายป่า
ครับ
วางเป็นหัวฉีด งบสูงไหมเอาไว้ไปถามในเพจของ เอ พี ไอ Tech ดีกว่านะครับเรื่องราคาว่า
ได้ได้ครับ ใช่
วางชุดหัวฉีดเท่าไหร่ ไม่ได้แค่ตัวนี้นะ ในรถรถคาบูรถท้องตลาดที่ต้องการวางระบบหัวฉีด
ก็ทำได้ ครับ
ก็ทำได้เหมือนกัน
ก็ทำได้พวกเวฟพวก เอฟ เอฟ เอสอาร์โซนิก
แล้วมีอะไร มีอะไรด้วยไหมครับ
อืมผมไม่ได้เตรียมไว้
หรือมันต้องหา
ใช่ผม
แต่ที่เนี่ยมีอยู่แล้ว
มีมีครับ อืม อืม ไม่รู้ว่าติดว่า
เพราะว่าบางบางคนคนที่ดูแล้วอยากอยากจะดูมีโอหรืออะไรเงี้ยรถรุ่นเก่าๆอ่ะที่อยากจะทำเป็นแปลงได้ครับมีชุดชุดจานไฟมีชุดกล่องชุดอะไรอยู่นะครับ
มีโอก็แปลงได้ครับ ครับ ใช่ ใช่มีมีมีจานมีถังมีชุดไฟมีอะไรครบ
ฮะ
ครับ
อืม
อืม
เอาละ เรียบร้อย ชุด ระบบหัวฉีด ก็อย่างที่เขาฟังบอกไปแล้วก็คือทั้งกล่องแล้วก็คอยเป็นของชุด เอ พี ไอ
ครับ
ที่เอามาใส่ไว้ในคันนี้เป็นที่เรียบร้อยทำเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วแปลงเป็นหัวฉีดเรียบร้อยครับคันนี้ งบประมาณ ผมต้องไปกระซิบกันหลังไมค์เนาะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันมีการดราม่าขึ้นมาเดี๋ยวมันจะไม่ดี <laughs> นะครับหัวฉีดใส่หัวฉีด รถวิบากใส่หัวฉีด
ตอนนี้หัวฉีดหมดแล้ว
แปลงเป็นหัวฉีดหมดแล้ว
ตอนนี้เขามาเล่นหัวฉีดหมดแล้วมันดูแลง่ายอะไรง่ายกว่า
ดูแลง่ายกลายเป็นเดี๋ยวนี้หัวฉีดดูแลง่ายเลยเนาะ
ใช่ง่ายกว่าทุกอย่าง
อืม อืมเอาละครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้าวฟ่างที่เอารถตัว เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ มาให้ดูกันครับแปลงจาก
คาบู
คาบูเป็นหัวฉีดเรียบร้อยแล้วคันนี้ อืมใครอยากที่จะทำรถในสไตล์นี้ครับรถแข่งในป่าที่สิบนี่ในบ้านเราเอามาเล่นกันเยอะนะหลังจากที่ตัวนั้นอะ
เยอะครับ
เค แอล เอ็กซ์ แปดสิบห้า
อืม
ตัวนั้นแพงมาก
ใช่แต่มาตอนเนี้ย วัยรุ่นเขาเล่นกันใช่แต่ว่า
เล่นกัน
ขี่ใช้งานได้อะไรได้พวกเนี้ยร้อยสี่สิบครับตัวนี้แหละ
ขี่ขี่เข้าป่าลุยป่าได้นะครับ
ใช่ครับโซนโซนเชียงใหม่เยอะ
อืม
ครับ
ครับ ตามนั้นครับ คันนี้เรียบร้อยแล้วฟังเสียงเรียบร้อยแล้ว คงต้องฝากเอาไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับตัว เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ คันนี้ เอาไว้มีโปรเจกต์ใหม่ๆเดี๋ยวรอเข้าฟังกระซิบอีกทีครับว่าจะมีอะไรอีก
ครับผม
<laughs> วันนี้ผมขอขอบคุณข้าวฟ่างมากครับที่มาคุยกับเราในวันนี้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ